สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำผักผลไม้นะคะ วันนี้ก็มีหัว บีท แล้วก็มีแครอท แล้วก็มี Celery เราหั่นแล้ว มีส้ม มีแอปเปิลเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำผักเฉยๆ มันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยใส่ แอปเปิลกับน้ำส้ม ไปด้วย แล้วก็พอดีมีกระชายค่ะ วันนี้ใส่กระชายไปด้วยนะคะทำน้ำผักผลไม้ให้มัน healthy healthy หน่อยค่ะ กระชายเขาบอกว่าปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็ป้องกันโรคได้หลายอย่าง นี่แหละค่ะ จะคั้นออกมาจากเครื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ตอนนี้กำลังทำน้ำกระชายค่ะ เวลาทำน้ำกระชายเนี่ยมันหอมหอม สำหรับคนที่ชอบกระชายนะคะ มันจะหอม เห็นไหมคะมันออกมาแล้ว แล้วกากมันออกมากากมันยังหอมอยู่นะ <laughs> มันก็ออกมาดู ก็น้ำมันก็คั้นไม่ได้100%หรอกค่ะ ไม่รู้จะได้สักเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ 80%คงได้มั้งคะ สำหรับกระชายนะ แต่อย่างอื่นอย่างหัวแครอทเนี่ยน้ำไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ ตอนนี้หอมมาก โอเค กระชาย หมดแล้ว Maybe put some beetroot darling.
Mm-hmm.
เดี๋ยวเอาหัวบีทใส่นะคะว่า มันจะได้ น้ำเยอะหรือเปล่า ออกมาแล้วเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักทุกอย่างใส่แล้วจะโชว์ให้ดูว่าได้มากเท่าไหร่นะคะ เจอกันค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำผักผลไม้ เนี่ยค่ะ แต่อย่างหนึ่ง เสียดายกากมันค่ะ เดี๋ยวเราดื่มน้ำผักผลไม้ให้สุขภาพดีเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันมีแอปเปิลกับส้มอยู่ในนั้นทำให้รสชาติมันอร่อยดีค่ะ